เราจะมาดูกันว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีท่านแรกที่รับรางวัลใหญ่ไปนะครับวันนี้ครับ เมื่อกี้มาถึงนั่งอยู่นะครับ เห็นเจ้าหน้าที่หยิบตู้เย็นหยิบพัดลมใส่เข้าไปตั้งหลายอัน เรายังไม่รู้วันนี้จะเป็นดวงของท่านใดนะครับ ที่จะรับรางวัลแรกไป ก็
เราก็ต้องบอกว่า
ขอต้อนรับนะครับ ท่านนายอำเภอบางพลีนะครับท่านได้มาเยี่ยมชมในบูธแล้ว
เราก็ต้องบอกว่าได้บุญ
นี่ครับได้ทำบุญด้วยนะครับและได้ยังยังได้รับของรางวัลกลับบ้านไปอีกด้วย ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับโดยไม่ได้ทำกิจการอะไรนะครับ มาร่วมทำบุญกับเราก่อนนะครับ วันนี้เป็นค่ำคืนแรกนะครับ เรามีของรางวัลนะครับ เรารับรองนะครับของรางวัลใหญ่ของรางวัลที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับ
ต้อง จะหาขาให้กับกล้อง
แจกทุกคืนแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานเรา
คงต้อง อันนั้นแหละที่น้อง ที่น้องพี่เสียนั่นแหละ
ครับ
งานก็คงรู้อยู่แล้วคือ งานอะไรนะกาชาดเหรอ โอ้นี่ดี นะเก้าอี้นี่ดีมาก ซื้อมีด อยู่ข้างล่างนี่ชุดนี้ข้างล่าง ใช้ ใช้มีดเปลืองมากที่บ้าน
กระเป๋าเดียวกันอยู่แล้วครับ
นี่ นี่
เข้ากระเป๋าตัวเอง
เอออันนั้นน่ะ
นี่อันนี้
ไอ้นี่มันติดรถ ไอ้นี่มันคีบกับโต๊ะอะไรก็ได้
นี่ต้องเอาแบบนี้
อันนั้นติดรถ
เนี่ย
อืมติดรถ
ติดทำไมรถตั้งได้ตั้งกับพื้นก็ตั้งได้ตำรวจไม่จับ
แต่มันจะล้มง่ายกว่า
นี่อ้าถึงนะ
เดี๋ยวแถมให้ตัวหนึ่ง
เออนี่เขาท่ากว่า
โทรศัพท์ตั้งดูหนังอย่างนี้เลย
อืม
ข้างหลังตั้งดูหนัง
เจ๊อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ก็สวยนะ อันนี้อันนี้เท่าไหร่
ตัวนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
แล้วตัวนี้
อันไหนเอ่ยอันนั้น ตัวนี้สองร้อยสี่สิบ สีเขียวสีไหนเอ่ย สีชมพูก็ได้ สามีหนูหวานแหวว ไปขายต่อก็ได้เพราะหนูขายอยู่สี่สิบบาท
มีหาซื้อ
อันนั้นใส่แท็บ
ฮะ
ใส่แท็บ
เออไม่ไหว อันเนี้ยอันเนี้ยเบาเบามือที่สุดอันเนี้ย
รุ่นไหน
อันนี้ซ่อมง่ายด้วยอันนี้
อันนี้ปรับได้นะคะ
อืม
ขามันปรับยืด
โชว์โชว์โชว์
จะอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เราจะดัดเอาเราจะดัดมารุ่นไหนก็ได้
อืมตั้ง ตั้งพื้นธรรมดาก็ได้
ใช่ ดัดมาหรือเราจะยืดให้ตรงมันก็ได้
แต่มันพกไม่ได้ ไม่รู้จะพกท่าไหนเว้ย ใหญ่ เดี๋ยวดิค่อยๆคิด อันนี้ก็ดีนะ ลอง ลองดูที่อ้าเท่ากันไหม เอออันนี้ดีกว่าว่าเล็กกว่านี่อันนี้
เหมือนกันแหละ
อันนี้ฉันลองจับโทรศัพท์ไว้ดิ เอออันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เข้าท่า นี่น้องอันนี้เล็กอันนี้
อันนี้จะถูกกว่า
ยืดไม่ได้
สั้นกว่านั้นยาวกว่า
เอออันนี้
ถ้าอันนี้มันสั้นกว่าค่ะ มันมีสั้นกับยาว
เออรู้แล้วไอ้อย่างเงี้ยไม่ต้องอธิบายหรอกสั้นกับยาวน้องช่วยพูดราคา
ตัวไหนเอ่ย
หรือพูดอะไรก็ได้
ถ้ารุ่นนี้มันสองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สองร้อยสี่
โอ้
ยี่สิบบาท
ใช่ต่างกันยี่สิบบาท เพราะตอนนี้กรุงเทพหนูขายอยู่สองห้าสองเจ็ด ที่เอามาขายเร็ว
อันนี้ดัดได้ไหม
ดัดได้แต่ว่ายาวไม่
ไม่ได้ไม่ได้ฉัน
อันนี้ดัดได้ค่ะ
เหรอ
ดัดได้แต่ช่วงมันจะสั้น อันนี้จะยาวกว่า
อืม อืม อย่าอย่าอย่าพูดอย่าพูดซ้ำเพราะว่ามันมันยาวกับสั้นมองด้วยตาก็รู้คือฝนตกผมไม่ชอบให้บอกว่าฝนตก
อันแล้วแต่
เพราะว่าต่างคนต่างสัมผัสฝนเอางี้ดีกว่าลดราคาเหลือสองร้อยเอออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้ค่ะ
อันนู้นนะอันนี้นะ
อันนี้สองไม่ได้เลย
พกยากว่ะ
อันนี้ต้นทุนจะมาแพงกว่า
อืม เฮ้ยไอ้นี่อะไรอ่ะอธิบายนี้ดีกว่าเออ
ตัวนี้เหรอคะ
เอาอะไรใหม่ๆ
มีช่องแอร์
เหรอ
มันเสียบใส่ช่องแอร์ค่ะ
ทำทำยังไงอะ แอร์บ้านเรากำลังมีปัญหาเยอะเลย
เสียบช่องแอร์เป็นงานตรงนี้เลย
เออเอานี้เอาความรู้มาอืม
นี่เลยค่ะ ช่องแอร์
อืม อ๋อ เข้าท่าเว้ย เออไว้ดู จี พี เอส <laughs> ลุงนึกว่าอะไรอ๋อ
เสียบช่องแอร์ก็ใส่โทรศัพท์
ลุงลุงเอาอันนี้แหละร้อยแปดสิบ
ได้สองร้อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนใช้ได้ใช้ได้จริงหรือเปล่า เออหมวยลองดูที่ใช้ได้จริงเปล่าคอตรงนี้
จะไม่รู้
เออช่วยช่วยหยิบหน่อยช่วยหยิบหน่อยฮะช่วยช่วยหยิบนิดเดียวนิดเดียว ช่วยช่วยดูดูนิดเดียว โอ้อันนี้ไม่ใช่อะมันเหมือนกัน ไม่ไหวฉลาดกว่าคนอื่นคุยกับคนไม่รู้เรื่อง เพราะความฉลาดเป็นเหตุ